เอางี้ดีกว่า เราว่า มีอะไรในใจก็พูดออกมาให้หมด มันอึดอัดอะ
ก็ไม่มีอะไรสักหน่อยเนี่ยเรื่องราวกับน้องเดซี่เนี่ย นายก็รู้ไปหมดแล้ว
เอาจริงๆนะ เราก็ชอบน้องเดซี่เขาเหมือนกันแหละ
เราไม่สนเรื่องนั้นหรอก ที่สนก็คือว่าน้องอ่ะเขาชอบใครมากกว่ากัน
ทำอย่างกับว่า นายเจอน้องเขาแล้วอะ ถามน้องเขาแล้วเหรอ
เรื่องมันก็คือโอ๊ตกับน้องเดซี่ได้แชทกันมาระยะหนึ่งแล้ว จริงๆ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยพร้อมกันมากกว่า เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบครับ
เจอก็เหมือนไม่เจอแหละ ไม่เห็นลูกมันอยู่แล้วคุยกันทุกวัน เออนี่นายอย่าบอกนะว่านายเนี่ยแอบไปเจอน้องเดซี่เข้ามาแล้วอ่ะ
เจอแล้ว
จริงๆ แล้วโอ๊ตเนี่ยยังไม่เคยเจอเดซี่เหมือนกัน
เฮ้ย จริงเหรอ
เจอในแชทไงก็เหมือนนายนั่นแหละ
ถ้างั้นก็ดีเพราะว่า วันนี้
วันนี้
เรานัดน้องเดซี่มาที่นี่เฮ้ย
เรานัดน้องเดซี่มาที่นี่ เฮ้ย ก็ดี จะได้รู้ไปเลยว่าน้องเขาจะเลือกใคร ไอ้ตีหน้าจืดอย่างนาย หรือว่าจะเลือกพี่ชายอินดี้อย่างเรา
เดซี่อ่ะเขาชอบผู้ชายเก่งถ้าเป็นเรื่องอาหารแบบนี้ นายอ่ะแพ้ฉันอยู่แล้ว และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้าน วาย สามสิบสาม แล้วนะครับซึ่งถ้าพูดถึงร้าน Y เนี่ยครับเราต้องคิดถึงโรงแรมหรูๆใช่ไหมครับแต่ร้านนี้เป็นร้านที่ตกแต่งด้วยสไตล์ดิบแต่เนี้ยบและความพิเศษของผมในวันนี้นะครับก็คือเราจะพาไปพบกับสุดยอดเชฟซึ่งเขานะครับได้คัดสรรวัตถุดิบสดๆใหม่ๆเป็นอย่างดีเลยครับซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องบินไปกินถึงเมืองนอกเลยเอาละครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าวันนี้เชฟของเราเนี่ยจะมีเมนูพิเศษอะไรมาให้เรากินกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เชฟครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมขออาสามาเป็นลูกมือสักวันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก่อนอื่นนะครับผมขอถามก่อนเลยว่าเนี่ยอาหารร้านนี้ครับเป็นสไตล์ไหนเอ่ย
ของเราเป็น Japanese Fusion ครับ
เชฟครับคือว่าลูกมือเชฟนี่ไม่ต้องใส่หมวกครับ แล้วก็เห็นยังมีต้มหูอะไรอีกดูไม่ค่อยสุภาพเลยอะฮะ อ้าวโอ๊ตนี่หว่า
นายช้าไปปะเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
คิดว่าเขาจะชอบนายเหรอ
อ่าเอาละไม่ต้องทะเลาะกันมาเดี๋ยวสอนทั้งคู่
โอเคครับงั้นขออนุญาตครับเลยนะครับ
อ่าเชิญเลย
เอาเลยครับเชฟ เมนูแรกที่เชฟจะแนะนำเราคืออะไรครับผม
เป็นปลาสลัดทูน่าสดครับ
ครับ
อ๋อหลักๆเลยแล้วก็มีปลาทูน่าสด
ครับ
อ่านี่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
อืม
นะ ตอนใต้ตอนใต้ด้วยนะครับตรงนี้
ญี่ปุ่นตอนใต้นี่คือไม่ปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมครับ
อ่า ปลอดภัยแน่นอนครับ
เหลืองๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็นอ่ามะม่วงของบ้านเรานี่เองครับตอนนี้มะม่วงสุก
อ๋อ
ครับแล้วก็พวกอ่าผักสลัด โอเคอันดับแรกเราก็สไลด์ปลาทูน่าอ่าเนี่ยนะเป็นชิ้นๆครับแล้วก็วางบนผักสลัดที่เราเตรียมไว้
ครับ ครับอันนี้คือสไลด์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่สลัดเรียบร้อยละแล้วก็ใช้ มะม่วงสุกที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าไว้แล้วนะครับ
มะม่วง
ครับ
อ่า แป๊บนึงนะครับ ทั้งหมดเลย อันนี้ เป็นโชยุ
โอ้โชยุนี่ผสมอะไรบ้างเอ่ย
นะครับโชยุ อ่าโชยุเราก็จะมีโชยุอ่าน้ำส้ม balsamic
ครับผม
นะครับแล้วก็หอมสับแล้วก็มะเขือเทศ
โอ้
อ่าครับ แล้วก็เทคลุกเคล้าเข้าไปอ่า
เชฟครับงั้นเดี๋ยวผมขอลอง ตักราดดูบ้างนะครับอยากจะรู้ว่าแบบ
อ่าได้ครับเชิญครับ
feel มันเป็นยังไงฮะ การเป็นเชฟ น้ำตาลนะครับไม่ต้องใส่แล้วครับเพราะว่าใจผมนะครับหวานพอนะครับที่จะมอบสลัดปลาทูน่านะครับให้น้องเดซี่เขา
โอ้นี่เมนูอะไรครับเชฟ
อ่านี่เป็นเมนูเด็ดเลยครับเป็นเนื้อแกะย่าง
โอ้โห เป็นส่วนไหนครับของของแกะ
อ๋อเป็นส่วนที่เนื้อติดซี่โครง โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวจาน
โอ้
อ่านะครับเห็นไหมฮะ
กลิ่นหอมโชยแบบหืม
โอ
เออ
สุดยอดเลยครับ
้แทบจะละลาย
อ่าเดี๋ยวเราไปจัดแต่งจานครับคราวนี้
หอม
โอเค
เอาผมช่วยครับ
จริงๆเลยนะ
อ่าโอเคนี่
อ่านู่นต่อไปทำไงต่อครับเชฟ
อ่าง่ายๆเลย อ่าอันแรกก็ มีตัว side dish ของเราก่อนครับเป็น rocket
อันนี้คือมะเขือเทศ กับ rocket สลัด
อ่า ใช่ อ่า
โอ้โห rocket กับแกะนี่มันเข้ากันได้นะฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิด ทานแกะอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเลี่ยนไปแล้วก็เอามาแต่งจาน อย่างนี้เลยครับ
โอ้โห
วางทับลงไป เห็นไหมโหหอมน่าทานมาก
แล้วเดี๋ยวเราต้อง จิ้มกับซอสอะไรหรือเปล่าครับ
อ่านี่เลยซอสโยเกิร์ตแยมส้มแต่ที่สำคัญครับมีใบโอบะด้วยเป็นพืชของญี่ปุ่นเขาอ่าซึ่งเราเอามา
นี่ไง อืม
มันจะได้เป็น Japanese fusion เปลี่ยนหอมแล้วก็
ดูวิธีการ mix สิ
อ่านี้ วางด้านข้างก็ได้นะครับนะ ปึ๊บ
อ่
อ่
ไอ้คุณ
าผมขอแต่งได้ไหมครับเพื่อใส่ใจให้กับน้องเดซี่ของเรา
า อ่า เดซี่อีกแล้ว
ทำอะไรเนี่ยโอ้โหเละไปหมดแล้วเนี่ย
ตามเชฟไงตามเชฟ
เอาละครับเมนูนี้เมนูสุดท้ายแล้วครับเป็นเมนูอะไรเอ่ย
อ่าเป็น smoked salmon cream cheese roll
โอ้โห smoked salmon cream cheese roll
อ่า ครับเคยทานที่ไหนไหมครับ
ไม่เคยทานก็เพิ่งผมเพิ่งได้ยินชื่อเมนูก็ครั้งแรกที่ตอนนี้ที่เชฟพูดเนี่ยครับ
อ่านี่เลย อ่าง่ายๆนะครับก็นี่ครับสาหร่ายแผ่น นะวาง
ครับ
ครับแล้วก็ข้าว
สาหร่าย
ข้าวแล้วกุ้ง
สาหร่ายนี่ก็คือส่งมาจากนอกด้วยป่ะครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีเกาหลีญี่ปุ่นมีหมดครับแถวนี้อ่า
อ๋อสาหร่ายทะเลสดๆเนี่ยนะฮะ
ครับแล้วก็ประมาณข้าวประมาณนี้ครับ แล้วก็เกลี่ยลงมาอีกนิดนึง
อืม
กลับด้าน
โอ้โห
กลับ
อ่า
สับเพื่ออะไรครับ
อ่าเพราะเราจะใส่
อ๋
ตัวนี้ลงไป
อ๋อ
อใส่เครื่องลงไป
นะ
ไข่หวานครับผม
ลงไป อ่าใส่ผักนิดนึง
อันนี้เป็นผักอะไรครับ
อ่าตัวนี้ green oak ครับครีมชีสอ่า
นี่แหละ
ตัวเด็ดตัวพระเอกของเรา
ตัวเด็ดของเรา
ครับใส่แล้วก็อะโวคาโด
ครับ
อ่าตัวนี้เพิ่มความ
อ่าอะโวคาโด
กลมกล่อม ครับ ครับ
อ๋อน้องเดซี่เหรอ
น่าจะเป็น
อ๋อได้ได้น้องเดซี่เดี๋ยวเรานัดเจอกันที่ตรงหัวใจพี่ดีไหมจ๊ะอ๋อไม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่านี่อ่า
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเรานัดกันที่ร้านที่เรานัดกันไว้นะ
อย่าไปสนใจเลยเหรอครับ
อ่าโอเคไข่กุ้ง
ได้เลยจ้ะฝากน้องเลยนะ
นี่ เชฟเขาอุตส่าห์รอเนี่ยพอได้แล้วมาทำอาหารเนี่ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะน้องเดซี่เจอกันจ้ะโอเคจ้ะที่เดิมนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
โอ้ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย ปล่อยให้เชฟเขารอเนี่ยนานๆทีเราจะได้มาฝึกเป็น
อืม
ก็
เจ้าลูกมือของ
พอดี อนาคตที่เป็นแฟนเราอ่ะโทรมาไงเราก็ต้องสละเวลาไปนิดนึงนะ
อืม smoked salmon slice บาง
เดี๋ยวนะครับโทษนะครับ ฮัลโหล
อันนี้ก็คือเป็นการ เสร็จแล้ว
เดซี่เหรอ
ๆอ่าใช่แล้วก็ โรยอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อนี่เป็นวิธีการ
ตอนนี้พี่กำลังเป็น
อ่า
เอ่อ
ลูกมือเชฟอยู่ที่ร้านเอ่อ วาย สามสิบสามอะครับ
นี่
คือ
อันนี้มันเป็นปลา
เสร็จละ
มาฝึกทำอาหารให้น้องเดซี่เนี่ยฮะ
ดิเอ้ยไม่ใช่ ใช่เหรอ
ครับเออเดี๋ยวขอขอโทษนะครับคือเชฟอะ
นี่
นานๆจะได้นัดทีครับมีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับครับโอเคจ้าบ๊ายบาย ขอโทษนะครับพอดีน้องเดซี่ของผมเนี่ยเขาโทรมาเร่งผมอะเขาอยาก
ใช่ โอ้
อ่า
เจอ
กี้ตัวเองเปล่าใช่น้องเดซี่บอกเมื่อกี้ เฮ้ยน้องเดซี่เขานัดเราไว้แล้วนะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นอาหารที่ฟิวชั่นอย่างเงี้ย เชฟมีวิธีการ
ฟิวชั่น
คิดที่จะ จับนู่นจับนี่มาเพื่อ มีกันเนี่ย เชฟมีวิธีการคิดแบบไหน
อ๋อเราก็ต้องดูว่า อาหารแต่ละตัวเนี่ยมันมี อะไรนะรสชาติหลักของมันอะไปทางไหนไม่ใช่ว่าเราจะจับมาเปรี้ยวเผ็ด
อืม
อะไรเงี้ยมันต้องดูว่ามันไปได้ด้วยกันไหมเวลาทานเนี่ย รสชาติจะไม่ฉีกแนวมันไปมากครับ
จริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เข้ากันแบบไหนใช่ไหมครับเชฟครับตอนนี้คือผมมามีสาวที่คุยอยู่ในใจอยู่แล้วก็ผมคิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับเขาแล้วผมก็เข้ากับเขาดีแล้วผมขออนุญาตไปเสิร์ฟเขานะครับได้ไหมครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
ได้ครับครับถ้ายังไงวันนี้ขอขอบคุณเชฟมากครับที่ให้ความรู้กับเราแล้วก็สละเวลาอันมีค่าของเชฟมา สอนพวกเราครับ
ขอบคุณมากครับผม
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สุดยอดเลยเมนูเนี้ยน่ากินเห็นป่ะน้องเดซี่ของเราชอบแน่
ไป
เนี่ยจะบอกให้ว่าเดซี่ต้องชอบอาหารที่เราทำอย่างแน่นอน เพราะเราทำ สุดความสามารถแล้วเนี่ย
แค่สุดความสามารถยังไม่พอหรอกนี่น้องเดซี่จะต้องชอบจานนี้ของเราเพราะเราใส่ใจลงไปในจานนี้ด้วย
โอ้ ยน้ำเน่าจริงๆอะไรไม่รู้เพราะว่าแต่
อืม
รอมานานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่น้องเดซี่จะมาเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ฮายหนุ่มๆเดซี่มาแล
เฮ้ย้
วเป็นยังไงบ้าง
ใครนะ
นี่ใครอ่ะ
เดซี่ไงคะเดซี่
น้องเดซี่อะนะ
ใช่เดซี่มาเตอร์ที่เราแชทคุยกัน
เมื่อกี้ที่คุยโทรศัพท์กันนะนะ
ใช่เราคุยกันมาตั้งนานแล้วอะเราแชทกันมาตั้งนานแล้วจำเด
เฮ้ย แชท
อะไร
แชท
ซี่ไม่ได้หรอ
แชท แชทกับเธอเนี่ยนะ
รูปใน
ใช่ถูกต้อง
รูปในโปรไฟล์มันไม่ใช่อย่างนี้นะ
ถูกต้องใช่เลยคนเดียวกันแน่นอนไม่ผิดเพี้ยนถูกต้อง
คนเดียวกันเลยใช่ไหม ใช่เลยถ้างั้นฮัทเมื่อกี้นายพูดว่าโอ้โห
อะไร
รักน้องเดซี่หนักหนา
นายหัก
เดี๋ยววันเกิดหัวหน้ายามที่หมู่บ้านเราเดี๋ยวเราฝากน้องเด
แล้วไงแล้วไง
ฮะ
ซี่นะ
อ้าว
เฮ้ย
ฝากดูแลน้องเดซี่เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ไปไหน อ๋อ ตอนคุยกันไม่ได้อย่างนี้นี่
งั้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปไหนคะ
เฮ้ยจะไปไหน
เอาอะไรเนี่ยโอ๊ตอะ
โอ้ย
เอาแต่ยังเหลือฮาร์ดเนาะตุ่มนี่ฮาร์ดทำอาหารให้เดซี่ทานขนาดนี้เลยเหรอคะ น่าทานมากๆเนาะเออที่เราคุยกันไว้อะว่าเราจะไปเที่ยวกันอะ
โอ้ย
เอาไปไหน
ไม่ดำน้ำกับปลาโลมา
อะไรเนี่ย ไปกันหมดเลยอะแล้วเดซี่ทำยังไงเนี่ยแล้ว เอ้ยแต่ไม่เป็นไรอาหารยังอยู่งั้นเดี๋ยว ถ้าจะอร่อย อันนี้ก็น่ากินแต่มันทำอันใหญ่นิดเนาะแต่ก็โอเค อร่อยมากเลย โอ๊ตกลับมาก่อนค่ะ
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตเช็คบิลค่ะ
เช็คบิล
ค่ะ
บิลเท่าไหร่คะ
สามพันสามค่ะ
สามพันสาม ชื่อเดียวกับร้านเลยวายสามสิบสามแต่พี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะน้อง เท่าไหร่นะ
สามพันสามค่ะ
สามพันสาม ลูกค้ามานะลูก ไปกันนะ
ตะกล้องอยู่ไหนอะ ตะกล้อง โห คุณผู้ชมครับก็รับกลับมานะครับก็ในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไปชมเรื่องที่น่าสนใจถึงสามเรื่อง <laughs> คุณผู้ชม สี่ สี่เรื่องสี่เรื่องนะครับวันนี้ก็เวลาก็หมดลงแล้วนะครับผมจะบอกคุณผู้ชมว่า ในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้านี้ นัดพบหน้าอำเภอของเรา จะ เคยดูโฆษณาไหมครับอยู่เมืองไทยไปเมืองนอกอยู่เมืองไทยแล้วไปเมืองนอกอยู่เมืองไทยไปเมืองนอก สุดยอดแล้วเดินทาง เป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุด ไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามครับในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ หยวนนัดพบหน้าอำเภอต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ